พวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี เชิญครับคนไทยพวกเรามั่นใจ ในตัวลุงตู่ ลุงแสนดีมากมายทำเพื่อคนไทยใครใครนั่นก็รู้ประเทศดีเพราะมีลุงตู่ ประเทศดีเพราะมีลุงตู่พวกเราน่ะรู้เพราะลุงตู่เป็นคนดีพวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี เรารู้ลุงเหนื่อยมากมายใครว่าสบายที่อยู่ตรงนี้ เรารู้ท่านทำเพื่อใครทำงานมากมายเต็มใจมาหลายปี เราโชคดีเพราะมีลุงตู่ เราโชคดีเพราะมีลุงตู่ใครๆก็รู้เพราะลุงตู่คือคนดีพวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี
ผมถามท่านกันแล้วการถามสื่อว่ามีใครที่เคยบอกอนาคตไว้ไหมว่าประเทศชาติจะเดินไปยังไง มีใครจะบอกไปไหมว่าจะมีรถไฟเกิดที่ไหน หรือบอกว่าไอ้เมืองเศรษฐกิจมันจะเกิดยังไงถนนเส้นทางเราจะวาดอนาคตเหล่านี้ไว้ให้ถึงแม้เราจะอยู่ได้ไม่ถึงตรงนั้นเราก็จะต้องวางพื้นฐานเหล่านี้ให้ใครก็ตามที่มาเนี่ยเขาบริหารไปแต่ถึงเมื่อเวลาแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงช่วยไม่ได้ก็เรื่องของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ไปแก้
ดีครับ พัชระ ผู้เจริญภักดี ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง สืบสานรักษาต่อยอด ตามรอยพระบาทพ่อหลวงรอสิบพระมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอถวายพระพร พ่อหลวงรอสิบ ขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทีฆายุโกโหตุมหาราชา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ครับ วันนี้เองผมก็ตื่นเช้า ทำบุญนะฮะ ไหว้พระสวดมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล และก็ทำความดี ด้วยการช่วยเหลือรปภ.คนหนึ่งซึ่ง รปภคนนี้ผมไม่เคยรู้จักแต่ก็เคยเห็นหน้านะครับ เรื่องราวที่ไม่ดีของคอนโดแห่งหนึ่งผมก็รู้จัก นายปอปานามสมมติ นายดอเด็กนามสมมุติ นางแคทนามสมมตินางตุ้ยนามสมมตินะฮะ ก็นำเรื่องราวทั้งหมดมาพบผม ที่สำนักงานผมหลายครั้ง ผมก็ให้ทนายที่จบเนติบัณฑิต มาร่วมรับฟัง ทนายทั้งสองท่านมีประสบการณ์บางท่านเคยผ่านระบบราชการ ก่อนที่จะ ปฏิเสธระบบยี่ต๊อกลาออกมาเป็น ทนายความอิสระมีความเชี่ยวกรากทางข้อกฎหมายนะฮะ นอกเหนือไปจากนั้นเองผมเองก็ทำความดีโดยการแนะนำให้เขาไปกราบเรียน นายกรัฐมนตรีผ่านหนึ่งหนึ่งหนึ่งเพราะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เป็นตัวแทนนายกเศรษฐา หนึ่งหนึ่งหนึ่งจึงเป็นองค์กรที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้น หนึ่งหนึ่งหนึ่งคือของจริงและไม่ใช่ศาลาโกหกเพราะฉะนั้น คุณไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งต้องไปด้วยมือสะอาดด้วยข้อมูลหลักฐานเพราะฉะนั้น จะเป็นการให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน และคู่กรณีอาจจะฟ้องคุณฐานหมิ่นประมาทก็ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกกับขบวนการของคุณปอปา คุณตุ้ยพูดภาษาอังกฤษไม่ชัดนะฮะ คุณแคทก็ดีนามสมมุติทั้งหมดนะฮะ คุณโดนัลด์ทรัมป์อะไรเงี้ยนามสมมุติหมดนะฮะ แล้วก็ก่อนที่จะพา รปภคนดังกล่าวไปกราบเรียนนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ได้รับการร้องขอทั้งโทรศัพท์คำพูดทางไลน์ และก็ได้รับแจ้งจากแอปพลิเคชันไลน์โทรศัพท์ว่า ให้ช่วยพาไอ้รปภคนนี้ไปนะฮะแต่ว่าปรากฏว่าแต่เช้าเลยก็มี นายสีเหม่งเนี่ยผมไม่รู้จักอะโทรมาใช้เบอร์โทรศัพท์ซึ่งผมก็ต้องส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายกรัฐมนตรีด้วยนะโทรมาบอกว่าเขาได้รับคำสั่งจาก บริษัทแห่งนี้ให้พานายอุ้มไปที่ทำเนียบเอง ครับ ก็ ไอ้สีเหม่งเนี่ยก็พา ในธนาไอ้ไอ้อะไรรปภคนนี้ไปพบ ซึ่ง ท่านสมภารเนี่ยติดการพักผ่อนจากการรักษาตัวก็ให้คุณสุวิริยารับเรื่องแทนซึ่ง ทุกท่านในนิติกรเขาดูเรื่องนี้มาแล้วดูคลิปวิดีโอหลังเนี่ยมาประมาณ สามถึงสี่ ครั้งดูชัดเจน ซึ่งมันก็ชัดเจนว่าไอ้รปภคนเนี้ยได้รับความเสียหาย มีคนกระทำความผิดอาญากับเขาจริงแย่งโทรศัพท์ชิงโทรศัพท์มือถือไปไปลบคลิปจริงก็ดูกันอย่างนี้หลายครั้งโยทุกที่นะฮะ ผมไปที่พรรคการเมืองอย่างน้อยสามพรรค นะครับ วันนั้นเนี่ยไอ้ไอ้รปภคนนี้ไปเองและมีสีเหม่งไปด้วยครับในห้องนั้นเป็นห้องแถลงข่าวนะฮะ มี นักการข่าวนักข่าวนักการข่าวก็คือพวกสันติบาลเจ้าที่ตำรวจสน.ดุสิตนอกเครื่องแบบ หน่วยข่าวของกระทรวงมหาดไทย หน่วยข่าวของกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องนะฮะไอ้สีเหม่งนี่ก็ไปขอถ่ายรูปด้วยครับ เพราะว่าการที่คุณก็ไปขอถ่ายรูปซึ่งเป็นข่าวแจกนะฮะข่าวแจกของทำเนียบรัฐบาลนะฮะเพราะเขาต้อง ให้ชี้เห็นว่าวันนี้แต่ละวันมีใครมากราบเรียนนายกรัฐมนตรีมั่งต้องเป็นเรื่องจริงนะฮะเป็นเรื่องเดือดร้อนจริง เพราะนั้นเนี่ย จากการที่ดูคลิป สามสี่ ครั้งกับทนายอย่างน้อย สองสาม คน และคนบรรยายก็คือนางตุ้ย มีทั้ง ช่างของนิติแห่งนั้นนะฮะ ผู้จัดการนิติอะไรก็ได้แต่ที่เกี่ยวข้องกับนิติดังกล่าวเป็นคนชี้แจง อธิบายท่านสมภาษณ์ นะฮะ ผมถึงต้องเปิดคลิปที่ท่านสมภาษณ์พูดกับ คนที่มาร้องเรียนเขาตั้งแต่ต้นและมันเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่สืบต่อเนื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับนายปอปา นายปอปาก็เป็นโจทก์เป็นผู้เสียหายจากการที่เขา แย่งโทรศัพท์มือถือชิงโทรศัพท์มือถือจากมือรปภคนเนี้ย ไปลบไอ้คนนี้เป็นผู้เสียหายครับรปภคนนี้เป็นผู้เสียหายนะฮะ เพราะนั้นเนี่ย พวกเราถึงได้ไปให้ความช่วยเหลือครับ ตอนจะกลับ ก็ให้เงินค่ารถกลับ นะฮะ ผมให้น้องที่ไปกับผมไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ทำเนียบรัฐบาล มาให้ค่ารถเขากลับครับ แต่หลังจากสื่อสารมวลชนหลายสำนักเสนอข่าวไป ทีมงานผมถูกข่มขู่คุกคาม ในเรื่องการที่นำรปภแห่งนี้ไปร้องเรียนครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็ต้องต่อสู้ถึงที่สุดแล้วเพราะว่าผมจะถวายเป็นราชพลีครับช่วยคนนะฮะ คือชีวิตผมเนี่ยไม่ใช่ช่วยคนสัตว์ผมก็ช่วยนะฮะหมูหมาแมวไปเจอเนี่ยผมช่วยทุกวันนี้ผมเอาขนอาหารไปเลี้ยงหมาจรจัดที่วัดแห่งหนึ่งเป็นประจำนะฮะ แมวผมเจอมาผมก็เลี้ยงแมวจรผมมาเลี้ยง มีทั้งบ้านที่บางบ่อนะฮะ บ้านที่บางฉลงบ้านที่เชียงใหม่ผมก็เลี้ยงทั้งสุนัข ทั้งแมวครับเพราะคนมันต้องมีจิตเมตตาครับ กรรมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับใครทำกรรมดีเนี่ยออกมา เราก็จิตใจสมบูรณ์ร่างกายสมบูรณ์ส่งผลถึงลูกหลานออกมาก็สุขภาพกาย สุขภาพจิตสมบูรณ์ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมขอให้ขบวนการที่มาข่มขู่คุกคาม พยาน เกี่ยวกับกรณีที่ผมพารปภบริษัทแห่งหนึ่งไปกราบเรียนนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเขาเองนะฮะและยังมีคนที่แสดงตนว่าเป็นตัวแทนบริษัท ขับรถพาเขาไป นะฮะเพราะฉะนั้น กล้องวงจรปิดที่ทำเนียบรัฐบาลเขามีหลายร้อยตัวนะฮะกล้องวงจรปิด ถนนพิษณุโลกเนี่ยทั้งสายนะฮะ กล้องวงจรปิดมากมายสามารถตรวจสอบได้ว่า ใครเป็นคนพารปภคนนี้ ไปร้องเรียนครับ เรื่องนี้ผมก็ต้องทำสื่อถึงผู้บัญชาการนครบาลผู้บัญชาการสอบสวนกลาง โรงพักที่เกี่ยวข้องนายกรัฐมนตรีตำรวจแห่งชาติมันมันเลวร้ายแล้วนะฮะ ต้องทำสื่อถึงรัฐมนตรีแรงงานและทำสื่อถึงรัฐมนตรีมหาดไทยถึงท่านชาดาถึงผู้การแห่งชาติ ถึงผอรมนรองผอรมนกอรมนกทมยุทธนะฮะไอ้ขบวนการที่มาข่มขู่ สื่อมวลชน หรือคณะทำงานของผม ในเรื่องนี้ครับแล้วก็ขอ ฝากไปถึงนางตุ้ยต้วมเตี้ยม หยุดนะฮะหยุดพฤติกรรมไม่ดีนะฮะ อย่าทำอย่างนี้ประเทศไทย เป็นของพระมหากษัตริย์ครับ พระมหากษัตริย์ เอาเลือด สร้างบ้านสร้างเมือง ปกป้องปฐพีครับ พ่อหลวงรอสิบเนี่ยคุ้มเกล้าคุ้มกระหม่อมพวกผมเพราะฉะนั้น ในวันนี้เนี่ยนอกจากผมจะใส่บาตรสวดมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศลแล้วผมจะคุ้มครองชีวิตและพิสูจน์ความจริงในรปภคนนี้ด้วยนะฮะว่าเขาถูกข่มขู่คุกคามมีการกระทำความผิดอาญาจริงเพราะอะไรฮะเนี่ยมัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สมัยลุงตู่ไม่มีนะฮะมาเฟีย มือปืนตีนปืน ออกมาเดินกันเพ่นพ่านนะฮะไอ เขาเรียกอะไร บางคนแสดงตนเป็น พวกหางแดงอ่ะหมดหมดยุคแล้วนะฮะอย่าอย่าอย่ามีการกระทำพฤติกรรมอย่างนี้นะครับถ้ามีใครแอบอ้างว่าเป็นข้าราชการ ทหารก็ดีตำรวจก็ดีผมจะทำสื่อถึงผู้บังคับบัญชานะครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างกับผมขอทำความดี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวงรอสิบครับขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทีคายุโกโหตุมหาราชาด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมครับ
พวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงนั้นแสนดี
ไหน
เชิญครับคนไทยพวกเรามั่นใจ
เชียงใหม่ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวหาว่าการเมืองสวย
ในตัวลุงตู่ ลุงแสนดีมากมายทำเพื่อคนไทย
เป็นเอฟ ซีค่ะ
เอฟ ซีใช่ไหม
ใครใครนั้นก็รู้
ค่ะ
เชียงใหม่ เอฟ ซี
ประเทศดีเพราะมี ลุงตู่
คนเชียงใหม่น่ารักก็ตายไป
ไทยดีเพราะมีลุงตู่พวก
ผมชอบชอบเชียงใหม่
อันนี้เอาร่มไปแล้วต้องมาแล้วค่ะ
เราน่ารู้เพราะลุงตู่เป็นคนดีพวกเราคนไทย
มามามา ยืนยันต้องมา นะครั้งนี้ครั้งนี้มาภาคเหนือตอนบนมาก่อน
พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี เรารู้ลุงเหนื่อยมากมายใครว่าสบายที่อยู่ตรงนี้ เรารู้ท่านทำเพื่อใครทำงานมากมายเต็มใจมาหลายปี เราโชคดีเพราะมีลุงตู่ เราโชคดีเพราะมีลุงตู่ใครๆก็รู้เพราะลุงตู่คือคนดีพวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี ลุงตู่สร้างนโยบายเพื่อให้คนไทยอยู่ดีกินดี นำรัฐธานาวาชาติไทยเรานะเพื่อความสุขี ทุกสิ่งลุงทำเพื่อชาติทุกสิ่งลุงทำเพื่อชาติสุดความสามารถของลุงตู่คนนี้พวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี ลุงรักชาติศาสนาอีกพระมหากษัตริย์ยิ่งชีวี ลุงตู่เป็นผู้จงรักเป็นผู้พิทักษ์ด้วยใจภักดี ชาติจะดีเพราะมีผู้นำชาติจะดีเพราะมีผู้นำลุงตู่เลิศล้ำเป็นผู้นำด้วยความดีพวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ